สวัสดีครับ ในชีวิตของคนเกษียณนี่ไม่มีเรื่องอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ทำอาหารการกินช่วงปิดเทอมเด็กๆจะกลับมา อยู่ที่บ้าน นะครับ วันนี้ต้มยำขาหมู หอมกระเทียมข่าตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับ เตรียมให้พร้อมเลย ขาหมูหั่นชิ้นเล็กๆ จะต้มเปื่อยยุ่ยเร็วหน่อย อย่าปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอส ปรุงรสฝาเขียว นะครับ ตั้งให้เดือดพล่านเลย ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย ปิดฝาไว้ก่อนนะฮะ ไปเก็บใบมะขามอ่อน มาใส่ พอเดือดแล้วก็เอา หอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ นะครับ มะเขือเทศเนี่ยใส่ลงไปครับ เยอะๆ มีประโยชน์มาก เดือดได้ที่ใบมะขามอ่อน ใส่ลงไปเลย เร่งไฟให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง นะครับ ดู ยุ่ยหรือยังเอามือจิกๆดู นะครับ นี่ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วนะครับ ปรุงรส ปรุงชาติ นะครับ ใส่ถ้วยเลยนะฮะพริกไทย ผักชีใบยาว นิดหนึ่งมะนาว แค่นี้แหละได้กินแล้วนะครับ